สวัสดีกันทุกคนนะจ้า ยายณีชนบทมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อยายณีเดี๋ยวยายณีจะมาขุด หัวกระชายในต้นกระชายให้น้องเขาไปแกง เดี๋ยวยายณีจะไปเอาบักนาวเด้อเบิ่งเด้อยายณีสิไปเอาอย่างเนาะบ้านยายณีมีอย่างแน่เนาะ บักม่วงกันเริ่มไว้เลยนะคะ <laughs> ยายณีจะไปเอาบัก นาวเด้อบักนาวให้น้องเขา นาวหลายๆเด้อบ้านยายณีแจกจ่ายตัวค่ะ กินบ่หมดดอก อยู่กันสองคนสามคนโอ้ยใครจะกินไหวเนาะแม่นบ่ เขารถมาฝากบ้านนี้แต่เนี่ยเขาทำงานอยู่ข้างๆ ถนน เขาจะรถมาฝาก เช้าแรง เช้าก็มาเอาไปทำงาน ข้างๆถนนนี่แหละแต่นี้นี่ ก็ให้เขามาจอดอยู่บ่เป็นหยังดอกกับเพื่อแพ้กันไปเนาะจะไปหยังนักหนามันบ่คนเฮาเนาะ พึ่งพาอาศัยกัน เบิ่งได้ยายนี้จะไปสอยบักนาวเด้อค่ะบักนาวยายนี้นะเพียบเพียบเลยเด้ออย่าเบิ่งเด้อจ้า นี่เตรียมไม้มาพร้อมแล้ว ไม้ไผ่นี่แหละสอยดีนัก เห็นบ่เห็นไม้ไผ่ข่อยบ่มีหัวจุกสอยด้วยเอ้ยคักขนาดตัว นะ จะเบิ่งบักนาวเด้อ ตรงเตงตรงเตงเลยท่าน เดี๋ยวมาเบิ่งตรงนี้ก่อนมันหลายโพด เอาไปเขาตำส้มตำนะล้นนะเห็นบ่ ลูกบักเบ้งเลยนะเนี่ย ลูกใหญ่ได้อค่ะเนี่ยบ่แม่นลูกน้อยได้เนี่ยพุ่นน่ะ อุ้มมือเลยเห็นบ่ พุ่นน่ะล้นพุ่นน่ะ เหลืองๆอุลุยอยู่ พุ่นน่ะจะเห็นบ่ มันจะมืดเนาะนี่ท้ายมืดไปตรงไหน มันน้ำบักนาวจะเห็นบ่มันบ่ค่อยเห็นเนาะมันมืดเนาะเดี๋ยวเบิ่งวิธีการสอยในนี้เด้อเฮ้ยนี่สิรุยสิรุยค่ะโอ้มืดอะ มืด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  เดี๋ยวนี้ก็จะเอาหัวข้าไปเขาพร้อม หัวข้าก็ตะไคร้พร้อมเด้อ ครบเซตครบเซตเด้อค่ะ พวกเขาแกงแล้วก็น้ำไม้พร้อมเอาไปเขา น้องหูจักกันเนี่ยเขาก็ดีน้ำเฮาเฮาก็ดีน้ำเขาเนาะธรรมดาล่ะคนเฮาก็แบ่งปันกันไปเนาะมันบ่ หวงของกินบ่ดีดอก เน่าค่าต้นเอ้ยเน่าค่าแล้ว เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนี่จะไปสอยแล้วเด้อ เป็นหยังน่ะ ว้าย ฝนก็เริ่มมาทำไร จิตใจกว่าอีกละเอ้ยฝนก็ได้เนาะฝน โอ้ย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  รวยยังสั่นแหละฝนเลย เว้ยเนาะ นี่ตั้งตรงนี้ได้บ่ โอ้ยคือว่ายังสั่นละฝนจ้า ฝนฝนฝน โอ้ย มันจะสอยได้บ่ละบักนาวมันเนี่ย โอ้ยตายแล้ว อันนี้นี่ตั้งกล้องดีๆด้วย คือว่ายังสั่นล่ะฝนนี่ก็ได้ บ่เขาพาเลยเนาะฝนเนาะ เขาทำยังสิได้บ่กันมันคือสิได้เนาะ เบิ่งดูมันจะกันได้บ่ โอ้ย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 เนาะจะมาบักนาวสักหน่อยก็ได้ นาวก็มืดมืด เว้ยกล่องข่อยมันจะบ่พังบ่เนี่ย ฮะ เดี๋ยวไปตั้งก่อน ตั้งดีๆเนาะมันก็คงจะบ่อย่างหรอกเนาะ ตั้งดีๆให้มันหลุม โอ้ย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 หน่อย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้ออย่างนี้เจ้าบอก ตั้งดีๆเงี้ยเงี้ยเงี้ยหน่อย ขอโทษขออภัยเด้อค่ะฝนมันก็ตกเนาะยายนี้ก็อยากให้เบิ่งว่ายายนี้ทำหยังเนาะ เว้ยเนาะ เห็นบ่ล่ะนะ ก็เป็นหยังเสีย โอ้ยเนาะ มันบ่พร้อมใจให้ยายนี้เลยเนาะ สถานที่ก็ได้ โอ้ยเนาะ โอเคบ่ บ่เข้าท่าเลยเนาะโอ้ย บังจูโอชูดุยเสวเบียง บอนดี้ตะแบงตะแบง เอา ว่ากันไป เด้อ สวัสดีกันทุกคนนะคะยายนี้จะมาเอาไอ้ดีเด้อบักนาวเด้อ ฝนจะกระหยังฝนผีบ้า เดี๋ยวบักนาวกันเด้อ โอ้ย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  มันบ่ค่อยเป็นใจจะนี่เลยเนี่ยฝนเนี่ย เริ่มเหลืองมาแล้วบักนาวเนี่ย ลูกบักเบิ้งเบิ้งเลย เอาไปน้องเขาไอ้ตำส้มตำกินนะจ๊ะ นี่จะเอาไปให้คนไอ้ทำนี่ก็จะเอาไปให้คนไอ้ทำไปสนีย์น้ำแบ่งกันไป ลายกินหมดดอกมันเหลืองมันหล่น ลงมาแค่หน้า ฝนก็ยิ่งตกหน้า ปึ๊บมันแน่ แต่จีมันก็ร้อนได้มันเหลือง น้ำเหลืองแล้ว บักนาวอยู่นี่ก็แพงได้กิโล100 200 บาทได้เนี่ยบักนาวอยู่เนี่ย200 กว่าบาทได้เนี่ยบักนาวโลนึง ของยากแค่เนี่ย นี่โซ่บักนาวก่อน นาวลูกไงบ้างนาวบ้านนี้เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งเด้อบักนาวบ้านนี้นี่เด้อบักเบ้งเบ้งเลยเนี่ย ลูกใหญ่อยู่เด้อ <laughs> เอาไปน้องเพิ่น อยู่ในเมืองแบ่งกันกิน มันหลายโพดกินบ่หมดดอก ได้มันเน่ามันบ่ เพื่อแพ้กันไปคนเฮาก็ยังสิแหละอยู่เมืองนอกมันต้องเพื่อแพ้กันเฮาจะไปหวงจะไปขายมันก็บ่ได้ดอกเอาไปขายก็ต้องเสียภาษีได้นอกจากจะไปฝากเขาคนหูจักกันขายเด้บ่ต้องดอก เอาแจกแบ่งกันกินดีที่สุดค่ะ Bonjour aujourd'hui ça va bien Bonne ตาแบงตาแบง Bonne อัตเดอ <laughs> มีเอามีเอา Hello good afternoon how are you today สบายดีกันบ่ FC จ้ามื้อนี้นี่ มาสอยบักนาวจ้ะ สอยมะนาวไปแจก น้องเขาเอาไปเขากินส้มตำต้มยำว่ากันไปมันบ่ ยำไปเยิ้มยังก็ว่ากันไปบ่นี่บ่ค่อยเท่าใดดอก แต่ก่อนเด้อในนี้มาอยู่ใหม่ๆได้อยากกินบักนาวหลายๆบักนาวบ่พี่ดอกนี่ปลูกเอาเองเนี่ยอยู่มา16 ปีแล้วนะมันก็ได้กิน3 ปีแล้ว โอ้ยแพงแพงบักนาว300 กว่าบาทกิโลนึงก็400 กว่าบาทเนี่ย ช่วงเนี้ย200 กว่าบาทได้บักนาวเด้อ จะบอกกันเด้อ <laughs> แต่ยิงบ่แม่นหนาบักนาวเด้อท่านเอ้ย400 กว่าบาท500 กว่าบาทเด้อจ้าบักนาวน่ะ โคตรถึงโคตรแพงเลย <laughs> เอาซ้ำนี่แหละเนาะสวัสดีกันทุกคนเด้อค่ะ FC จ้าขอขอบคุณกันทุกคนเด้อเดี๋ยวนี้จะติดตามทุกคนอาจจะซ่าน้อยเด้อบ่เป็นอย่างเด้อค่ะช่วงนี้นี่บ่ค่อยว่าง นี่ติดตามทุกคนเลยบ่ต้องห่วงเด้อค่ะซ่าน้อยแต่ติดตามเด้อแม่นบ่โอเคบ่จ้า <laughs> สวัสดีกันทุกคนเด้อซ้ำนี่ล่ะเอ้ยสายทางหน้าฝนก็จะตกโอ้จะว่าจังใดบุเนี่ย คึมๆมันไปแล้วล่ะฟ้าฝนอย่างนี้นี่พาส้มอีกหน่อยดิ นี่เอบางนาวต้นนี้ยังบ่ค่อยเท่าใดบ่ค่อยดก บ่ค่อยดกค่ะ ต้นเนี่ยโอ้ดกดีขนาดเลยนะต้นเนี่ยมันดกจ้ะเอาจำนี่นะ เดี๋ยวหัวข้าวก็จะขุดไปฝากเขาแล้วก็ตะไคร้พร้อม แล้วก็หัวกระชายพร้อม มีครบเด้อบ้านยี่นี่แต่ที่นี่บ่ค่อยกินเท่าใดดอกเพราะว่า นานๆกินเตือหนึ่งแต่ชอบปลูกเอาไว้ ให้คนนั้นคนนี้กินได้มีความสุขนะจ้า ขอขอบคุณกันทุกคนนะคะ FC จ้าจำนี้ขอสวัสดีกันทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าขอให้ร่ำให้รวยเด้อเบิ่งคลิปนี้เด้อจ้าเบิ่งหัวข้าวตะไคร้เด้อสวัสดีจ้า